สวัสดีจ้า อาหารแลงของสองเฒ่ามื้อนี้เราจะกินไก่ทอดค่ะ เพราะว่าน้ำมันเหลือจากทอดหมูมื้อนั้น ทอดหมูกรอบมื้อนั้นแม่น้อย เอาไว้อยู่นะสิเฮ็ดไก่ทอด อบแล้วก็อบแล้วย่างแล้วก็ย่างแล้ว เบื่อเนาะ เปลี่ยนใหม่แน่ อันนี้เป็นผงหมักไก่ ไก่วิงสไปซี่นะ แต่ไม่ใส่หมดหรอกกลัวเพื่อนพ่อใหญ่เผ็ดใส่แค่นี้ เอาสีเสียงมัน เดี๋ยวขอปิดซองก่อน ปิดซองไว้ก่อน เอาสีมันค่ะ แล้วก็ความหอมของมันวันนั้นหมักแล้วเอออร่อยมากแต่ว่ามันจะเผ็ดไปสำหรับพ่อใหญ่นะคะ ใส่น้ำตาล ที่จริงมันก็บ่ต้องใส่หยังดอกแต่ว่าข่อยก็สิสาระแนปรุง ค่อยได้สีมันแล้ว แต่ค่อยอยากได้ความนัว เพราะค่อยไม่ได้ใส่ครบรสดีเอ้ยเกลือพ่อใหญ่นะกินเข้มนางกินแบบเข้มข้นนะ อันนี้เอาออกจากช่องฟรีซซื้อไก่มาถุงหนึ่งกิโลหนึ่งนะคะมื้อนั้นเท่าไดวะสามสิบสามสิบสองโคน ได้ห้าได้ห้าอันห้าชิ้นคันสิเฮ็ดห้าชิ้นก็ย่านมันหลายโพด กินบ่หมดก็เลยจ่งไว้สองชิ้น เพื่อเฮ็ดข้าวมันไก่ไว้กินมื้อหลัง มื้อหลังจั่งกินข้าวมันไก่มื้อนี้กินไก่ทอดไปซะก่อน มื้อแลงสิหุงข้าวนะคะ อันนี้อาหารกินสำหรับยามแลงเด้อค่ะ นี่แม่น้อยเอาผงหมักไก่วิ่งเพราะว่าสีมันสวย และรสชาติมันก็อร่อยด้วย ถ้าเราใส่ครบเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้พ่อใหญ่กินกะย่านมันเผ็ดเกิน อืมเฮาก็สิหมัก อันนี้แม่น้อยผ่าแล้วนะคะผ่าออก ให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อ ตรงนี้น่าจะกรีดหน่อยนึงบ่ให้มันเข้าเครื่องเนาะ มันจะได้เจ้มจน ที่แรกถามเพิ่นว่าสิเอามันฝรั่งบ่สิเฮ็ดให้บ่กินกับข้าวก็ได้เพิ่นว่าเบิ่งสิทอดหรือสิอบลูกก็สิสองใจสามใจได้บัดเวลาเฮ็ดอีหลีก็ได้แล้วแต่อารมณ์เนาะยามเราเฮ็ดกับข้าวก็ได้กรีดให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำค่ะ เพราะว่าทางนี้เราแปลแล้วแต่ว่าทางนี้เราลืม ก็เลยได้เปื้อนสองมือซะ ถ้าขันบอกกีดมันสิบอกเขาเนื้อได้ทางนี้เนาะ รสชาติก็ได้เอามันข้นๆวันนี้ไม่มีซอสนะคะไม่ได้ทำซอส ล้างมือครั้งหนึ่งก่อนพี่น้อง เปื้อนเปื้อนเปื้อนซะเหลือเกิน เพราะว่าเราเอาความนัว เอาความนัวในไก่ คือจบนะคะ คนให้มัน ละลายก่อนพี่น้องคั่นให้มันละลายก่อน อืม ง่ายง่าย เราก็จะเอาทางนั้น ทางหนังนั้นลงซะก่อน หมักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราค่อยทำ กินกับข้าวก็คือ จบเดี๋ยวสิเฮ็ดสลัดอยู่จ้า กินสลัดคู่ เสร็จทำความสะอาดก่อน เมือกได้เมือกเอานะคะ ยังไม่ได้กินหรอกตัวนี้แต่ว่าเตรียมพื้นที่ไว้เลย เพราะว่าจะเอาหม้อนั้นไปล้าง เราก็จะเทน้ำมันจากหม้อนี้ออกมา เราจะทอดในกระทะนี้ ทอดเสร็จแล้วจะทิ้งน้ำมันค่ะอันนี้ น้ำมันที่เหลือจากทอดหมูกรอบ เสียดายเนาะ เดี๋ยวตะแคงคางก่อนเดี๋ยวเศษมันสิลงเด้ ก่อนสิทอดแม่น้อยสิซุปแป้งจักหน่อย เพราะแม่น้อยอยากกิน หนังที่มันชุบกับแป้ง ส่วนเนื้อนั่นให้อ้าย หนังกับกระดูกน้องสิกินเพราะน้องมักแท้ เสร็จ เหลือแต่หนึ่งเหลือแต่อันนี้ว่างไว้นี้ค่ะบ่เอาเข้าตู้เย็นนะคะเพราะว่าอันนี้ ไก่มันเย็นจากช่องฟิตแล้ว เดี๋ยวจะทำสลัดแล้วก็จะหุงข้าว กะหล่ำ และดีนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะไม่ได้ว่า แต่ก็อยากแซ่บ อยากนัว แล้วก็จะใส่รสดี เกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชู โอ้ยถูบ้านหมู่บ้านนี่ก็ยังยางเหนียวอยู่เนาะ อยากกินรสไหน หวานนำเปรี้ยวนำเค็มนำสุดแท้แต่นะจ๊ะ น้ำมันพืชถ้าใครจะใส่น้ำมันมะกอกก็ได้ไม่ผิดแต่ว่าบ้านค่อยไม่มีค่อยก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ เอาเท่าเดียวเสได็เศร้าเท่าเดียว หอม ใส่เกลือนิดเดียว ให้มัน กลมกล่อม น้ำตาล น้ำส้ม สองอย่างก็พอแล้ว แค่นี้เพราะว่าเรากินกันแค่สองคน หากระป๋องใส่ก่อน เห็นบ่อีหยังกับขยะขยะสุดท้ายกับขยะก็ได้ใส่งานอยู่ได้จ้า คอยสิเริ่มต้นที่หอมแดงก่อนละกัน หอมแดงไม่ได้ใส่น้ำมันนะคลุกเคล้าแค่นี้พอ บางคนเขาก็จะบ่ใส่น้ำตาลก็สิกินแบบดองเปรี้ยวนะคะก็คือใส่แต่เกลือ กับน้ำส้มสายชูสำหรับหอมแดง แต่แม่น้อยเนี่ย เปรี้ยวหวาน แล้วก็กลมกล่อมด้วยเกลือนิดหน่อยคลุกเข้าค่ะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้ำในหอมก็ออกค่ะ คลุกเข้าให้ ส่วนผสมมันละลาย จากนั้นเนี่ย เราก็จะใส่อันนี้ไว้แล้วจะไปแช่เย็นนะคะ กันเลี่ยน นะมือนะจับยังแน่ก็เฮียเนาะมือนี่เนาะ เย้ เฮียอะไร เฮ็ดแล้วบ่ได้ทำความสะอาดบ่ได้เลย หาผ้าก่อน มือเพิ่นน่ะนะบายยังแน่เพิ่นก็เป็นโหลด อันนี้ก็ขยำค่ะ คลุกเข้านั่นแหละ รสชาติก็อยู่ที่เราอยากกินเหมือนกัน แล้วก็ใส่พริกไทยดำด้วยนะ แล้วเราก็จะใส่เพชรซีเรีย ขึ้นฉ่ายแห้งนั่นละ จบ ให้น้ำตาลมันละลายให้เกลือละลายเท่ากับใส่นี้ไว้ค่ะเอาไปใส่ตู้เย็นได้แบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ค่อยเอาหอมมาค่อยลืม ค่อยอยากให้มันหอมและมันสวย สมองค่อยระบบความจำมันมีเท่านี้จริงๆ ให้มันหอมแล้วก็สวยน่ากินด้วย เบิดคักแน่ละเด้อหอมอยู่หลังบ้านนะ เกิดก็เกิดเด้อสูกูสิได้ย่อดากดมสูอีกแล้วหอมนี่ อืม คลุกเคล้าซื่อๆแล้วก็ เนี่ยมันก็ยุบละค่ะเพราะมันถือความเข้มแน่ความสมแน่ มันก็จะยุบ เนี่ย เวลาเสิร์ฟแล้วก็วางทั้งกระปุกเลยเอาช้อนวาง ตักเอา ความดีของมันก็มีอยู่ในกระป๋องนี่เพราะว่ามันเก็บความเย็นดี นี่ไงคะ เรียบร้อยขอเซตทำความสะอาดพื้นที่ก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อยอาหารแลงบ้านข่อยก็สิประมาณนี้เดี๋ยวทอดแล้วเรียบร้อยห้ามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะช่วงนี้พักเบรกไว้ก่อน น่ากินบ่จ้า ข้าวก็หุงใหม่ๆมื้อนี้เฮากินค่ำค่ะปกติหกโมงเฮากินแล้วมื้อนี้เฮากินช้าเพราะว่ามื้อนี้เฮากินกาแฟกันสองรอบค่ะมื้อนี้ เฮาก็เลยบ่ค่อยหิวเฮาก็เลยกินข้าวค่ำกันแน่นะ ไก่ก็เอาแป้งสาลีคลุกเลยไม่ต้องผสมน้ำเพราะในไก่มันมีน้ำหมักอยู่แล้วเนาะ ทอดไฟกลางให้มันสุกค่อยๆสุก ใส่หมูลงไปข่อยอยากกินหมู อยากกินไก่ข่อยอยากเมิดสวยยางมันเหลือก็ไปกินมื้ออื่นข้าวกะหุงไก่สิสุกแล้วจ้า นี่ ทางนี้ก็เตรียมแล้ว อยากน้ำบอจ้ามาเด้อจ้า คือมืดแต่เดี๋ยวก่อนเปิดไฟก่อนพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ปลาดุงปลาแดก แจ่วโตแจ่วบ่โต แจ่วอัน บักกอก แจ่วพริกสดปลาแดกตอนแม่น้อยสิกินกับมือค่ะเพราะว่าแม่น้อยสิสีกเนื้อให้เพิ่นแม่น้อยสิกินหนังกับกระดูกเนาะ ก็เลยเตรียมช้อนไว้ให้เพิ่น ช้อนบ่โอเค เสร็จแล้วจังเอิ้นเพิ่นมาพี่น้อง เนี่ย ข้าวก็จะโอเคแล้วนะ พร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จานใส่ขยะกันไก่ที่คีบไก่มันฮ้อน บ่ว่าอีหยังหลายเนาะ เด้อค่ะบัดนี้อาหารก็เต็มโต๊ะพร้อมกินจ้า ไก่ทอดเสร็จแล้วเอาไปสะบัดน้ำมันในหม้ออบนิดนึงนะคะประมาณสามนาที หมูก็เช่นกันเอาไปสะบัดน้ำมันในหม้ออบนะคะหลังจากทอดเสร็จ พร้อมแล้วสิไปเอิ้นเพื่อนมากินข้าว แต่ช่วงกินขอเวลาเป็นส่วนตัวนะคะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า